ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะเกาลัดจะมาพูดถึงหนังนะคะที่เกาลัดชอบนั่นก็คือ Rashomon 1950 ค่ะ หนึ่งเหตุการณ์ล้านเหตุผลแต่ความจริงคืออะไร เกาลัดเนี่ยเริ่มจากการอ่านหนังสือเรื่อง Rashomon นะคะหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชแล้วก็สนใจจากนั้นเนี่ยก็ตามไปดูว่ามันเป็นยังไงก็พบว่าเป็นหนึ่งในวรรณกรรมอมตะของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็ถูกนำมาสร้างเป็นภาพยนตร์ในปี 1950 โอ้ย 70 ปีเลยทีเดียวนะ Rashomon เนี่ยกำกับโดยอากิระ คุโรซาวะนะคะก็เป็นปรมาจารย์ทางด้านการกำกับภาพยนตร์แบบเบอร์ top ๆของโลกถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะกลับมาดูเนี่ย Rashomon ก็เป็นอีก แบบพอเรากลับมาดูอีกครั้งอ่ะเราก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้ยังมีความร่วมสมัยแม้จะถูกสร้างมานานแล้วก็ตาม ถึงแม้ว่าภาพนะคะทางด้านงานภาพเนี่ยอาจจะดูตกยุคไปบ้างเมื่อเทียบกับแบบว่า HD 4K ในปัจจุบันแต่ว่าเนื้อหาที่เล่าเนี่ยยังคงแบบ อยู่ไม่ได้ตกกระแสไปตามเวลาเลยนะเรื่องที่ว่าด้วยความจริงนั่นเอง ความจริงเนี่ยเป็นสิ่งไม่ตายแต่เราเนี่ยไม่มีวันหามันเจอในมนุษย์ปุถุชนค่ะ <laughs> ในหมู่มนุษย์ปุถุชน Rashomon เนี่ยเขาก็เล่าถึงการฆาตกรรมแล้วก็จบลงในศาลนะคำให้การในศาลเนี่ยล้วนเป็นความจริง และก็ล้วนแต่งเติมจนบทสรุปสุดท้ายเนี่ยเราต้องมานั่งถามตัวเองว่าความจริงเนี่ยคืออะไร แน่นอนค่ะชีวิตของเราในเวลาปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะรับสารเดียวกัน แล้วก็แบบ แต่ว่าแบบ เราอาจจะรับสารในหลายๆแบบหลายๆเรื่องราวมาให้เราเนี่ยได้รับรู้แล้วก็ตัดสินใจแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็แล้วแต่เราอีกอะว่าเราจะยึดถือว่าอันไหนคือความจริงอันไหนคือความลวง บางสิ่งที่เราเชื่ออาจไม่ใช่ก็ได้และบางสิ่งที่เราแบบ ไม่คิดอาจจะเป็น Rashomon เล่าแบบนั้น ตัวละครหลักใน Rashomon นะถ้าแบบว่าถอดความเนี่ยก็คือการเป็นตัวแทนบริบทของสังคมอะค่ะอย่างซามูไรเนี่ยก็คือการมีเกียรติมีความดีโจรป่าคือความชั่วร้ายเมียของซามูไรเนี่ยก็คือผู้หญิงในสังคมที่ไม่มีปากเสียงหรือเสียงที่ไม่อยากจะรับฟังรวมไปถึงคนทรงเนี่ยก็คือแบบตัวแทนของความเป็นมนุษย์แบบมนุษย์นิยมอะ ที่หมดที่พึ่งก็จะหันมาหาสิ่งที่แบบ มาอ้างความชอบธรรมหาอะไรที่มันมาอ้างความชอบธรรมอะไรแบบเนี้ย ซามูไรเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เป็น คนดีอย่างที่ภาพควรใช้ก็ได้หรือว่าโจรป่าเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เลวร้ายอย่างที่ควรเป็นเมียซามูไรคือการแบบระบายแบบไม่มีทางออกอะค่ะในขณะที่คนทรงเนี่ยคือข้อพิสูจน์ที่ไม่สามารถที่จะจับต้องได้เลย เราจะเชื่อใครแล้วเราจะเลือกเชื่อตรงไหนเพราะว่าเหตุการณ์และความจริงเนี่ยมันมีเพียงหนึ่งเดียวค่ะโคนันมาก กลับมาที่สภาพสังคมปัจจุบัน Rashomon เนี่ยเขาฟ้องเรื่องราวเหล่านี้ นะแบบว่า เราดูแล้วแบบมันข้ามกาลเวลามาแล้วทำให้เราพบว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่จริง เราจะเห็นในภาพข่าวในทุกๆเหตุการณ์ทุกเรื่องราวแล้วเราเนี่ยก็จะมาตรองด้วยตัวเองว่าเรื่องไหนจริงคนไหนปลอมคำถามก็คือความจริงเนี่ยมันมีอยู่ในทุกคนขณะที่ความลวงมันก็ปนอยู่ในทุกคนเช่นกัน ตัวอย่างสมมุตินะอย่างเช่นเราเนี่ยเห็นคนประสบความสำเร็จบนโซเชียลเขาก็จะบอกความจริงไหม คำตอบก็คือทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ เราชื่นชมใครคนหนึ่งผ่านโซเชียลมามาก คือเราเห็นคนนี้แล้วเราชื่นชมเขามากมายเลยเขาคือของจริงไหมคำตอบก็คือทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ ลุงขายผลไม้เนี่ยเป็นคนรวยหรือประสบความสำเร็จไหมคำตอบก็คือทั้งใช่และก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นทุกเรื่องราวอะค่ะคำตอบเนี่ยจะได้เหมือนกันก็คือมีทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ ภาพลักษณ์ที่ดูดีไม่ได้หมายความว่าเป็นคนดี ในขณะที่ความต้อยต่ำทางสังคมก็ไม่ได้มีความหมายว่าเขาต้องทำชั่วนะ Rashomon เนี่ยเขาบอกแบบนี้ สัจธรรมและศีลธรรมแบบบางๆที่เราทุกคนเนี่ยพยายามก้าวข้ามไปอะแบบไม่นึกถึงมันคือความจริงที่หลายคนเนี่ย รับความจริงตัวเองได้น้อยลงไปทุกทีของการมีชีวิตแน่นอนว่าเกาลัดเนี่ยก็เป็นแบบ เป็นเหมือนกันอะ เกาลัดเนี่ยก็มีเรื่องราวบางส่วนที่เราไม่อยากให้ใครรู้แล้วก็ไม่ได้บอกออกไปทั้งหมดเกาลัดเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็เป็นเช่นเดียวกัน หรืออีกในหนึ่งก็คืออีกอย่างหนึ่งอะอีกตัวอย่างหนึ่งที่แบบ มีคนมาบอกว่าจากงานเขียนของเกาลัดไปเป็นไลฟ์โค้ชเถอะได้เงินดีด้วยคำตอบก็คือ 1 เกาลัดไม่ได้มีความสามารถขนาดนั้นเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้มีประสบความสำเร็จอะไรเลยอ่ะไม่ได้ประสบความสำเร็จ เวอร์วังอะไรไม่มีนะ 2 ในอีกมุมนึงเกาลัดเลือกบอกไปว่าเกาลัดไม่พร้อมเกาลัดไม่ถนัด มันคือคำตอบเชิงปฏิเสธทั้งคู่ แล้วก็มีความจริง ปนกับความลวงปนอยู่เหมือนกันคือจริงกับลวงก็ปนอยู่ในคำตอบเช่นเดียวกัน Rashomon เนี่ยก็เป็นหนังหนึ่งในภาพยนตร์ทรงคุณค่าที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจบริบทของการเป็นมนุษย์การอยู่ร่วมกับสังคมมากขึ้นแล้วก็เป็นแบบเรียนที่เราควรจะเรียนรู้อะค่ะแล้วก็นำมาประยุกต์ใช้ให้ก้าวทันโลกที่หมุนเวียนไปเกินกว่าที่เราจะคาดคิดมนุษย์เนี่ยไม่อาจซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะเมื่อพูดถึงเรื่องของตัวเองไม่มีใครอยากพูด ที่ปราศจากการแต่งเติมให้ตัวเองดูดีค่ะ โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนใครที่ไม่เคยดูก็ลองไปติดตามดูหนังเรื่อง Rashomon นะคะเป็นหนังที่ดีอีกเรื่องหนึ่งสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และครั้งหน้าจะเอาอะไรมาพูดอีกอย่าลืมติดตามกันสำหรับคลิปนี้ไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
嘘だ。みんな嘘だ。